นี่ชามนี่เท่าไหร่พี่
นี่ห้าสิบบาท
โอ้โหให้เยอะจังเลย ให้เยอะจังเลย ห้าสิบบาทนะเนี่ยว้าวพี่ให้เยอะนะหกสิบบาทนะ
ก็เราขายอย่างนี้แหละครับ
โอ้โห โอ้คุณคุณผู้ชมครับให้เยอะมากเลยนะครับหกสิบบาทนะคุณผู้ชม โอ้แล้วหน้าตาก๋วยเตี๋ยวน่ากินมากเลยเนื้อนี่ขายยังไงครับแบบนี้
ขีดละหกสิบจ้ะพี่ตับก็หกสิบ
กิโลสิบ โอ้
ราดข้าวก็หกสิบจ้ะ
แล้วแล้วขายยังไงครับแบบนี้
ก็จานละหกสิบบาท
จานละหกสิบเหมือนกัน
กล่องละหกสิบเหมือนกัน
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยลิ้นย่างเนี่ยรับประกันความนุ่มเลย
โอ้ โอ้โห ซุปอืม
ซุปครับ ซุปหางวัว
ซุปหางวัวนะ
แล้วก็ซุปเล้งเสือร้องไห้
ขายยังไงครับพี่เนี่ย
ซุปหางนี่เราจะขายถุงละร้อย
โอ้ถุงละร้อยนะพี่นะ
ถุงละร้อยบาท
อืมหกสิบบาท เดี๋ยวผมชิมน้ำซุป อืม
ใส่พริกก่อน
อร่อย ไม่ต้องปรุง อืม อร่อยมากเลย
เล็กไม่งอก
เดี๋ยวไปงอก
ไม่งอกรวมเหมือนกันเนาะ
จ้า
ครับผม
ได้ครับ
ร้านเปิดมานานหรือยังพี่
สามปีกว่าแล้วครับ
โอ้โหสามปีกว่านะอืม มีอะไรบ้างที่นี่มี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 ก๋วยเตี๋ยวมีเกาเหลามีสายเนื้ออืม
สายเนื้อ จะเกือบทุกอย่างถ้าเป็นสายเนื้อนะ
สายเนื้อทุกอย่างเลยอ๋อ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อทั่วไปเลยอ่ะลูกชิ้นตับเอ็นหัวใจม้ำผ้ากีริ้ว แล้วก็เป็นพวกเนื้อย่าง
อืม
น้ำตก
โอ
ลิ้นย่าง
้
ซุปเสือซุปหางงัว เนื้ออบเนื้อทอดตับทอด
โอ้โหมีครบเลย
จะเป็นเนื้อล้วนๆเลย <laughs> ตรงนี้
อ๋อ สายเนื้อนี่มาที่นี่ได้เลย
ครับ ครับผม
เปิดทุกวันหรือเปล่าพี่เปิดเปิด
เอ่อจะปิดวันพฤหัสกับศุกร์
อ๋อปิดวันพฤหัสสองวัน
สองวันเป็นวัน เอ่อของมุสลิมนะวันเข้าโบสถ์เข้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะหยุดวันศุกร์อ่ะ
เหรอฮะ
แล้ววันพฤหัสก็เป็นวันค่ำวันศุกร์ด้วยเราก็ได้หยุดสองวันเลย พักผ่อนหน่อยลูกน้องไม่ไหวด้วย
ครับผม เปิดกี่โมงเนี่ยพี่เปิด
เปิดเก้าโมงครับ
เปิดเก้าโมงไปจนถึงกี่โมง
ครับ สองทุ่มครึ่งครับ
สองทุ่มครึ่ง คุณผู้ชมสายเนื้อมาได้เลยนะครับ
เขาเขามาอัพด้วยข้างหลังนะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> ครับ
มาตอนหกโมงครึ่งก็กะว่าเดี๋ยวสายเดี๋ยวจะเอาไปเก็บ เดี๋ยวนี้ก็มาเออถ้าเก็บกะจะรีบออกเลย
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเขามาอัพด้วยเขามาอัพด้วยเดี๋ยวไปครับไปละ
ก๋วยเตี๋ยวก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ห้าสิบบาทพี่
อืมอืมห้าสิบบาทนะ
ครับผม
ถ้าถ้าเป็นหม้อไฟเลย
ถ้าหม้อไฟก็ร้อยห้าสิบ
อืม โอ้ราคาไม่ได้แพงนะราคากำลังดีเลย
ครับแล้วก็รับรองรับประกันว่าแน่นแน่นไปด้วย
อืม
วัตถุดิบทั้งเนื้อทั้งเอ็นทั้งทุกอย่าง
อืม ครับผม อืมเนี่ยคุณผู้ชม
เนื้อนี่เราจะจะไม่ลวก
อืม
เพราะว่ามันจะมันจะมันจะแข็ง
ครับ
ถ้าเราทำแบบนี้แล้วมันจะนุ่ม
เออนี่แหละนุ่มใช่เลยพี่นี่นี่
บางร้านเขาเขาเขาลวกไงพอเขาลวกปุ๊บเนี่ยเนื้อมันจะกระด้าง
ครับ อ๋อ มันมีสูตรแล้วเนาะอ๋อ
ใช่ใช่ เพราะเนี่ยใส่ลงไปยังไงก็สุกเพราะน้ำมันร้อนอยู่แล้ว
โอ้โห น่ากินมากเลย นี่ทำนี่เท่าไหร่พี่
อันนี้ห้าสิบบาท
โอ้โหให้เยอะจังเลย ให้เยอะจังเลย ห้าสิบบาทนะเนี่ยว้าว
เอาเนื้อย่างสองกล่องหน้าบ้าน
อืมให้เยอะมากเลย
อันนี้เกาเหลาหกสิบบาท
เอากะละหกสิบนะครับผม โอ้พี่ให้เยอะนะหกสิบบาทนะ
ก็เราขายอย่างนี้แหละครับ
โอ้โห โอ้คุณคุณผู้ชมครับให้เยอะมากเลยนะครับหกสิบบาทนะคุณผู้ชม โอ้แล้วหน้าตาก๋วยเตี๋ยวน่ากินมากเลย
เสิร์ฟหน่อยครับ
ว้าว ข้าวหอมหรือเปล่าพี่เนี่ย
มันเป็นผงปาปริก้า
ข้าวหอมนะโอ
พี่ดาพี่ดา
้
ครับ
เป็นมีเนื้อด้วยนะครับคุณผู้ชม
อย่างเดียวครับ
มีเนื้อด้วยนะ
เอาไหมสองอันนะ
ว้าว เนื้อนี่ขายยังไงครับแบบนี้
ขีดละหกสิบจ้ะพี่ตับก็หกสิบ
กิโลสิบ โอ้
ราดข้าวก็หกสิบจ้ะ
แม่ค้าแซ่บ ปรุงรสแซ่บนะ
<laughs> โอ้รสแซ่บเลยนะ เนื้อย่างน้ำตกนะครับคุณผู้ชม
ลิ้นย่าง
แล้วแล้วขายยังไงครับแบบนี้
ก็จานละหกสิบบาทกล่องละหกสิบเหมือนกัน
จานละหกสิบเหมือนกัน อ๋อ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยลิ้นย่างเนี่ยรับประกันความนุ่มเลย
โอ้โห โอ้โห เอาเอานี้ให้ผมสักจานอีกนะ
ได้ครับ
เอออ่ะลอง
ซุปครับ
ซุปอืม
ซุปหางวัว
ซุปหางวัวนะ
แล้วก็ซุปเล้งเสือร้องไห้
ขายยังไงครับพี่เนี่ย
ซุปหางนี่เราจะขายถุงละร้อย
โอ้ถุงละร้อยนะพี่นะ
ถุงละร้อยบาท
อืม อืมคุณผู้ชมมีซุปหางด้วยสั่งกลับบ้านเลยนะได้เลยนะพี่นะอืม
นะ
ขอบคุณครับ พี่เขาให้เยอะมากเลยนะ
ใส่แค่พริกนะ
หกสิบบาท เดี๋ยวผมชิมน้ำซุป อืม
ใส่แค่พริกก่อนนะใส่
อร่อย ไม่ต้องปรุง อืม อร่อยมากเลย อืมชิ้นใหญ่ๆเลยครับ
ก๋วยเตี๋ยวก็ห้าสิบบาท
อืม เกาเหลาหกสิบก๋วยเตี๋ยวห้าสิบบาท
ลิ้นย่างไม่รู้ว่าเท่าไหร่หกสิบหรอ
อือหือ อันนี้หกสิบบาท นี่ก็หกสิบบาทเหมือนกัน คุณผู้ชมตรงนี้แยกสายหกนะครับ แล้วตรงไปนู่นก็เป็นสามแยกพระประแดง ร้านอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชม บังหรั่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อรสเด็ดสูตรดงมูลเหล็กนะครับ ไปทางด้านนี้ก็จะ ตลาดตลาดพระประแดงนะครับคุณผู้ชม ร้านอร่อยมากเลยนะครับคุณผู้ชม แวะมาได้นะครับ บังหรั่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อ รสเด็ดสูตรดงมูลเหล็กนะครับ